สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ พามาทำเมนูผัดผักบุ้ง ใส่ปลาเค็มเจนะคะ วันนี้นึกอยากกินค่ะ ผักบุ้งจีนนะคะ ผัดใส่ปลาเค็มเจ อันนี้เตรียมไว้หมดแล้วมีพริกชี้ฟ้าแดง ปลาเค็มเจหั่น ชิ้นๆนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ ผักบุ้งล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่ สองสาม อย่างนะคะ แม่จะใช้ เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายเท่านั้นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ <coughs> ให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวลงไป เจียวให้หอมนะคะ จากนั้นเอาปลาเค็มที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดกับกระเทียมค่ะ ผัดให้เขาเหลืองสักหน่อย ค่ะ จากนั้นเราใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่ผักบุ้งแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย เพราะว่าผักบุ้งเขาสุกง่าย ใส่เต้าเจี้ยวประมาณหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำนิดนึง น้ำเปล่านิดเดียวนะคะ ผักบุ้งเขาจะสุกง่ายค่ะ เราก็ผัด ใส่เต้าเจี้ยวอีกนิดนึง หลังจากนั้นเราใส่พริกชี้ฟ้าแดงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดผักบุ้ง ใส่ปลาเค็มเจสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็ก น่ารับประทานไหมคะ ตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ มาค่ะ ทานข้าวกันเลยกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ควันยังขโมงอยู่เลยค่ะ ผัดผักบุ้งใส่ปลาเค็มเจนะคะ มาค่ะ ซอยกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเป๊ปซี่ตัวเป็นๆเลยนะคะ ทานข้าวกันค่ะ ผัดผักบุ้ง ร้อนๆเลย ผักบุ้งใส่ปลาเค็มเจนะคะ คือแม่คิดอยากกิน เพราะว่า ไอของอาหารเจปีนี้แพงนะ ปกติก็แพงอยู่แล้ว แต่ปีนี้แพงมาก ซื้อต้ม ต้มกะหล่ำปีมีอยู่ชิ้นเดียว ใส่มีเห็ดหอมอีก สองสาม ชิ้น หั่น หั่นนะคะ ไม่ใช่ทั้ง ทั้งดอกนะคะ แปดสิบบาท กินแบบโอ้ยพอ ยังไม่ <laughs> ติดก้นกระเพาะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำกินเองดีกว่านะคะ ผัดผักบุ้ง ใส่ปลาเค็มเจอร่อยนะคะ แล้ววันนี้มีผลไม้ให้ค่ะ มีส้ม ส้มเขียวหวานนะคะ มาค่ะ ทำกินเองร้อนๆมันก็อร่อย ฝนตก ติดต่อกันหลายๆวัน <coughs> น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมหน้าหมู่บ้าน แต่ยังไม่ถึงยังไม่เข้ามาในในหมู่บ้านนะคะแต่ข้างนอกก็ การเดินทางสัญจรไปมาก็ไม่ค่อยสะดวก แต่ตอนนี้ก็ยัง ฝนหยุดละ เมื่อคืนตกทั้งคืน ตอนนี้หยุดแล้วแต่ก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ พอมีแดดบ้าง ซักผ้าก็ไม่แห้ง เอาละค่ะ <coughs> คลิปนี้แม่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์